มีชาวต่างชาติหลายคนที่เข้ามาท่องเที่ยวในพัทยาจนบางคนนะคะหลงไหลและตัดสินใจมาอาศัยอยู่ที่นี่กันระยะยาวเลยทีเดียวด้วยความที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาแน่นอนค่ะว่าบางคนก็อยู่ได้อย่างไม่มีปัญหาแต่ก็มีหลายคนที่พอจะอยู่ไปนานๆและชีวิตไม่เป็นไปอย่างที่หวังไว้ในตอนแรกจนทำให้มีชาวต่างชาติหลายคนเป็นโรคเครียดและความเครียดก็ยิ่งมากกว่าปกติเป็นทวีคูณก็เพราะว่าพวกเขาไม่สามารถพึ่งใครได้หรือว่าปรึกษาใครได้สะดวกดังนั้นการแสดงออกด้วยวิธีการรุนแรงจึงมีให้เห็นตามข่าวอยู่บ่อยๆในรายการเคาะประเด็นข่าวของเราก็เคยนำเสนอเหตุการณ์เหล่านี้ไปแล้วหลายครั้งเท่าที่ผ่านมาครั้งความรุนเทค เท่าที่ผ่านมาบางครั้งความรุนแรงเลยเถิดไปถึงการจบชีวิตบางครั้งก็บาดเจ็บจึงเป็นงานที่หนักเอาการสำหรับทางตำรวจและทางกู้ภัยเพราะว่าไม่ง่ายเลยค่ะที่แต่ละครั้งจะทำให้เหตุการณ์วุ่นวายลักษณะนี้สงบลงอย่างไม่มีใครได้รับผลกระทบอะไร